ว่านแหน้ำขอนขอน
น้ำมันขอนตื่น แล้ว มันมีอีปูบ่
จากอีปูก็สิอู้น่ะเด็ปลาซิวน้อยโดด แซ่สะอยู่หนังตอพุ่นน่ะ โอ้อยู่แหบ่น้อมันตัวน้อยโพด พุ่นน่ะ
อยู่
โอ้
ต้องกดวะ
<laughs> ได้อยู่ตัว ได้อยู่ได้อยู่
กด
พุ่นน่ะ
ไป
มีปลาอหย่างน้ำนี่ ปลาเนื้ออ่อนก็มี
เอาเนื้ออ่อน
ก็ปลาอหย่าง กุ้งก็มีตัวนั้น
ใส่กุ้งต้นจึงเรียกกุ้ง ใส่กุ้งใส่ พอกุ้งใส่
เก็บใส่ลูก
หากุ้งนะ
นี่เก็บใส่นี่ ปลาหน่อย
หากุ้ง
ว่านแหปลาขาวหน่อย
หากุ้ง
นี่กุ้งนี่กุ้งอ่ะ
ปลาขะแยงหน่อย
ปลาขะแยงหน่อยก็ได้
มือ
เมื่อวานแหอยู่น้ำมันน้ำขอนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เพ่นไก่หน่อยกับลูกชายกับพากันเมื่อวานแหอยู่น้ำขอนขอนนี่จ้าพ่อได้เอาไป
ปู
หมก ปูก็เอาลูก ปูไปใส่อันนั้นใส่กุ้ง เอาไปล่อเบ็ด
กุ้งกุ้งล่อเบ็ดปะ ยิบยิบ
อันนี้ตัวนึง
ยิบยิบ
เอาถุงมาลูกเอาถุงมา
ปู
เอา
เออปูไตออก
ไปดิ
นี่แม่ปูนี่
เอาจับใส่นะลูกเอาใส่ถุงเอาถุงมา
นี่ปู
นั่นน่ะถุงตัวนึงตก
ฮะ
ปลาตัวนึงตกอยู่รอตีนบักลานเออ เอาใส่นี่
เราปลาใส่น้ำบ่
ให้หน่อย
ปลาตอง
ปลาตองหน่อยติโอ้นั่นเด็กตัวนึงตกลงไปในหลุมนั่นปลากระแยงหน่อย
เอาอีปู
นั่นน่ะตัวนึง
นี่แม่ปู
เอามันหลายอยู่ตัวนั่นน่ะ
เจ้าปีนจังไหน
เอ้า ข้อยก็นึกว่ามีซ้ำนั่น โอ้ยหลายตัวอยู่หุ่นตัวนึงตกลงไปในหลุม สะอ่อนด้วยจ้านี่หลายอยู่ ปลาน้อย นั่นตัวนึงอยู่ในหลุมไม่น้อยมองห้อยอันเจ้ายางน่ะเห็นนะเฮ้อเฮ้อ เออนั่น อ๋อรอบแรกได้เป็น10จ้าแต่ว่าตัวนี้น้อย
ปูนี่ยิบ
ใส่ปู ใส่เบิ้งยี่ใส่
เฮีย
ใส่ปู
นี่นี่ดองมัน
พุ่นกระโดดอู้
กุ้งโดดบ่
หลายค่ะคุณ
กุ้งแมงกุ้งบ่
บ่ปลาขาวน้อยลูกปลาขาวน้อย มันหลอดแหออกมาตัวน้อยๆพู้ยตัวหนึงโดดขึ้นทั้งฝั่งพุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
ไปไปไป
พุ่นพุ่น อู้นั่นไปแล้ว หมานอยู่คือกันน้องตาไปอยู่ทางนั้นปลดใส่พ่อ
บ่นี่อย่างนี้ ปลา โอ้ย
จับให้ได้ปลาสูตร
จับได้จับได้อะ
ปลาสูตรหน่อย เอาปลาสูตรใส่น้ำบ่
ปลามันกำลังขอน
เอาปลา
ต้นนั้นตัวใส่ใหญ่อยู่ต้นนั้นพุ่นน่ะ
ใส่น้ำ เฮ้ยปลาจับไง
ตัวใหญ่อยู่ เด้กุ้งแน่เอากุ้งแน่น้อย
ปลากุ้งนะ
เอากุ้งไปอัน นั่นน้ำ
รอเบ็ด
เอากุ้งไปรอเบ็ด
นี่มีปลาขาวหน่อย
ปลาขาวน้อยก็หลาย น่ะเด้ น่ะเด้น้อยนั่นตัวนี้น้อย วันนี้หาปลาเล็กปลาน้อยตัวน้อยนี่น้อย น้ำมันขอนน้ำแห้งนี่ก็เสียดายนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่ นกมากินหมด
ไม่วันนี้ก็
เคยหว่านแหใหญ่ๆมาหว่านแหน้อยๆแล้วเป็นเบาๆให้น้อยว่า
ยื่นนะลูกลงมาเลย
นั่นได้เข้าแล้วไอ้น้อยนั่นเขาแวบโลด เพราะว่ามันค่อยเหลียวเห็นนั่นล่ะ
อยู่แหว
สิอยู่แหบ่
ปลาตอง
ตัวนี้เขาบ่ เขามองบ่อู้ติดแล้ว ติดแล้ว
ปลาอย่าง
นี่อ๋อนั่นติดแล้วติดมองแล้วนั่นนั่น เห็นไหมเดี๋ยวเพิ่นใส่เบิ่งใกล้ๆจ้าน่ะ
เอาไป
เอามองมาดักไว้ ติดแล้วนะ เดี๋ยวให้พ่อปนมองก่อนมันสิหลุด ไอ้น้อยเอามองให้ข่อยก่อน เอามองขาดมาใส่ไว้จ้านี่ตะกร้อมอง ได้ปลาช่อน
บ่
ปลาช่อนตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งปลาสด
ปลาช่อนปลาช่อน
ก็ต้องเอาเซน้ำบ่
ตัวใหญ่เติบอยู่
ฮะ
เอาดักไว้ข่อยขึ้นแน่
เจ้าไว้ไม่
ต่อจับถุงให้พ่อกันลูก
ต้องเซน้ำบ่
เดี๋ยวบอเซ่
เอา ยายแบบนี้แม่ยายไปทั้งพุ่น
นี่ละ
หมดไป ไม่ได้กุ้ง
กุ้งเอา
เห็นว่าแม่นกุ้งบ่ คือบ่รอบนี้ น้ำมันขอนแล้วก็ส่วนมากก็สิมีแต่ปลาขาวน้อย ปลาน้อยๆกระโดดขึ้นหลังแห น้อยแห้งแห้งพูนน่ะ กระโดดออก นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้นี่เข้าแล้ว ขาวหน่อย หน่อยติดอีหลีเด้ ได้ปลาอีหยังไงหน่อย
ปลาบู
ปลาบูหน่อย ปลาบูปลาขาว ถ้าบ่เอาแหนได้มานี่บ่ได้เลยแล้ว
บ่ได้นะ
หลุดแหออกหมดเลย อันดิมีบ่ ได้ทีละตัวสองตัว อุ้ยนั่นดิอุ้ยตัวใหญ่หน่อย น้อยๆตัวใหญ่เลยเร็วๆ บ่เขาบ่เขา เขาบ่ บ่เขาเผาเด้มันบ่มีเผาอ่ะ มันเขาบ่ อุ้ยนั่นหลุด หลุดตัวหนึ่งเลย เอาไหมเอาไหม พูดนะ
โอเค
โอ้หลายตัวอยู่ตัวนั้น
อร่อยทั้งตัว
เอาใส่ถุงเอานี่ อันนั้นที่เฮาวานในรอบแรกแล้วเอาไปแช่น้ำไว้อยู่จ้านี่ นั่นตัวหนึ่งหลุดลงไปนั่น หล่อนไป นั่นดิตัวหนึ่ง ผลงานวานแหกับติดม่องจ้าส่วนม่องตรงนี้ก็สิเอาไปปลดบ้านเด้อจ้าเพราะว่าใส่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอค่ะเพิ่นจะเอาไปปลดบ้านจ้านี่ ติดอยู่นี่บ่รู้ว่าหน่อยหลายส่ำใดไอ้น้อยกูมาเนาะจ้าเดี๋ยวไปฮอดบ้านไปปลดอีกรอบนึงเนาะจ้าไปเบิ่งนำกันอีกค่ะ
ปะโคว่าท่านน่ะตายเลี้ยงวะ
เออปลาคอ
ฮะ
น้อยทั้งวานแหได้
ปะโคน้อยตัวเลี้ยงสองตัวบ่
วานแหก็ติดมอง
ฮะ
เออเลี้ยงแล้วลูกแล้ว
ตัวเลี้ยงสองตัว
อันนี้มอง
สามตัวบ่
ใส่แล้วก็สิมาปลดอยู่บ้านจ้ะนี่ ได้
ฮะ ตัวเลี้ยงสามตัว
ปลาก็มีแต่ใส่งามๆอยู่จ้ะ
ตัวใส่น้ำไหม
ได้ปลา
ฮะ ตัวใส่น้ำไหมตัวเลี้ยง
สลิดพร้อม
สามตัว
ปลาสลิดปลาช่อนเท่าล่ะปลาช่อนทางใดหนึ่งต่อ
ปลาช่อนข้าง
แต่ปลาสลิด
นี่ ใส่ปลาช่อน
ดี นี่
ปลาช่อนตายไป
นี่ปลาช่อน
ปลาช่อนบ่ทันได้ตายบ่
แม่ปลด ปลาสลิดก็มี
มามามา มาหนึ่งแม่ใส่ปลาคอตัวเดียว2ตัว
เออจังว่ามาใส่เลี้ยงลูก
สามตัวเด้อ
เอา2ตัวก็พอ
สาม
สิเลี้ยงหยังหลายตัวเถอะ
จะเลี้ยงหลายตัว
สิเลี้ยงจักตัว
สาม
โอ้สิเลี้ยงพร้อมเออเอาเลี้ยงก็เลี้ยง
จับ
เอาใส่ เลี้ยงตัวใดตัวที่มันเออนั่นเออเอาเลี้ยง เออมีอีกบ่มีอีกบ่
ฮะ
จับมาเบิ่งมีอีกบ่
พอแล้วมันสดแค่นั้นแหละ
มีอีกบ่
พอแล้ว
พอแล้วหมดแล้วนั่น เลี้ยง3ตัวก็พอเสียไปเลี้ยง3ตัว
เลี้ยงแมวให้แมวน่ะ เลี้ยงไปให้แต่แมวกิน
โอ้ย
น่าโดดออกแล้ว
จับ
จับใส่
บ่เป็นหยังจับเลย
จับเลย
จับสองมือ
จับสองมือลูก
สองมือ
เออนั่นเออเอาจับนี่เอา
เป็นตลาดแล้วมั้ง
ทงยางจับ
ตลาดพัก
เดี๋ยวมันดูเราอีกได้บ่นี่
เดี๋ยวมันสิโดดออกอีกเด้อลูก
เอาตะแกรงพัดลมมาข้างไว้แล้วลูกไว้
โอเคตัวใหญ่บ่
ก็ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่บ่
พวกบ่คนตัวน้อยบ่โดดบ่
มันน่ะปลาตะเพียน
ตัวน้อยบ่โต
ติดมองก็ได้หลายตัวเติบอยู่เนาะใส่น้ำฟังห่วยเอา ใส่น้ำฟังห่วยน้ำมันลึกก็เลยทายตอนใส่บ่ได้ทายตอนใส่ก็เอาขึ้นมาเอา
น้ำมันลึก
น้ำมันลึกเฮาก็บ่ได้ไปปลดอยู่หั่นเนาะ มีปลาสลิดเสย ปลาสลิด
นี่มันใส่กองฟูมอง
นั่นกระโดดออกอีกแล้ว
เดี๋ยวหยิบก่อน
มันก็กระโดดออกตัวปลาคอเนาะ
เอาฝาตะแกรงพัดลมไม่ใส่ลูก
แปลน้ำมาปิดว่ะ น้องต่อแปลน้ำมาปิดไว้บ่ลูก
เอาใส่นะ
แปลนี่มัน
หาวังปลาพัดลมอยู่ใส่
สิขอเลี้ยง3ตัวซั่น
เห็นบ่ ปลาพัดลมอยู่ใส่
ผลงานมื้อนี้จ้าก็ติดมองกับวานแหได้เนาะจ้าส่วนตัวน้อยๆนี่ก็วานแหลูกชายเอาปลาช่อนไปถึงเลี้ยง3ตัวจ้าบ่ให้แม่นี่ซ้ำเอาไปใส่อ่างเลี้ยงเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยจ้า สวัสดีค่ะ